สวัสดีครับเราอยู่กับเกม Konoha Legend นะครับวันนี้ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับ อี พี ศูนย์ศูนย์ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ เลือกทีมแบบไหนนะครับขึ้นสู่ top ร้อยของ Server นะครับ ก็เกมนี้จะเป็นเกม แนวจัดทีมต่อสู้นะครับ เอฟ ซี จะเป็นนารูโตะนะครับ นารูโตะก็เป็นการ์ตูนที่ สนุกนะครับ มาเป็นเกมก็น่าสนใจนะครับน่าเล่นนะครับ เกม Konoha Legend ก็ตอนนี้ ก็มาถึงโอ้หลายเซิร์ฟนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดเซิร์ฟนะครับ เอฟ ซี ผมเพิ่งเจอนะครับอันนี้ผมผมเข้ามาปั้นตอนที่เซิร์ฟเก้าสิบแปดนะครับ ต้องต้องเรียน เอฟ ซี ก่อนนะครับว่าด้วยความที่ผมชอบเลขเก้าเลขแปดนะครับ เลยเลยเลือกปั้นเซิร์ฟเก้าสิบแปดนะครับ ความยากของเกมนี้จะอยู่ที่ การหาทรัพยากรนะครับทรัพยากรมาอัพเวลอัพไอ้ดาวตัวละครนะครับ ซึ่งซึ่งเราเป็นสายฟรีนะครับ เอฟ ซี มันมันจะยากมากนะครับ กว่าเราจะปั้นได้นะครับ ก็ผมจะเลือกจากทีมเป็นธาตุผสมนะครับผมจะเริ่มต้นที่ธาตุผสมนะครับ ตัวละครที่ผมใช้ก็จะมี นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็จะมี Killer Bee นะครับ หรือว่าร่างสถิตแปดหางนะครับเป็น ยู อาร์ นะครับ ต่อไปเป็นนารูโตะโหมดเซียนนะครับ เป็น ยู อาร์ นะครับสิบเอ็ดดาวนะครับ ต่อไปเป็นซาสึเกะนะครับอันนี้เป็นซาสึเกะอัคระสาบนะครับ ตัวนี้นะครับอัคระสาบนะครับ ก็เป็น ยู อาร์ นะครับ ก็ทำตอนนี้ทำถึงสิบสองดาวนะครับเป็นตัว damage ของทีมครับ ต่อไปเป็น C นะครับ หรือมือขวาของไรคางินะครับ ตัวนี้เป็นสาย สายแพทย์นะครับหรือว่าสายสนับสนุนนั่นแหละครับ ต่อไปเป็นโคคางิรุ่นที่หนึ่งนะครับโคคางิรุ่นที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ยู อาร์ นะครับกว่าจะปั้นได้นะครับ ไม่ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับกว่าจะได้มา ก็อย่างอย่างที่ผมเรียน เอฟ ซี ไว้เลยครับว่ามัน มันหาทรัพยากรยากนะครับกว่าเราจะอัพได้ตอนนี้ยังอัพไม่สุดนะครับ มีสุดแค่ตัวเดียวนะครับคือซาสึเกะอัคราสาบนะครับ คือเราทำ damage สุดก่อนนะครับ ก็ทริคของผมก็จะอยู่ที่ผมผมจะเน้นการหาตัวละครนะครับกับอัพตัวนะครับ คือเราจะไม่รีบลง พี วี พี นะครับ เพราะว่า คุณคุณต้องมองกลไกให้ออกนะครับ พี วี พี คือ เราตีเขานะ ตีเขาก็ได้คะแนนมาใช่ไหม แต่มันมันจะมีเขาตีเรานะครับ ถ้าเขาตีเราคะแนนก็จะลดนะครับ การที่จะขึ้นไป top ร้อยสมมุติคุณตีเขาจนถึงขึ้นถึง top ร้อยได้นะครับ คุณโดนเขาตีลงมาแล้วถ้าทีมคุณไม่แข็ง โดนเขาตีลงมานะครับ คุณก็หลุด top ร้อยนะครับ ฉะนั้นคุณต้องทำทีมคุณให้แข็งก่อนนะครับ คุณถึงจะยืนอยู่ใน top ร้อยของเซิร์ฟได้นะครับ เพราะเพราะว่ามัน ต้องต้องเรียนก่อนนะครับว่ามัน สมมุติในในเซิร์ฟมันมี หมื่นนี่นะหมื่นคนนะครับ คือมันโอ้โห การที่คุณจะยืน top ร้อยได้คือคุณต้องแข็งจริงๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ top ร้อยของเซิร์ฟอาจโอ้คนในเซิร์ฟอาจจะมีจำนวนในเซิร์ฟอาจจะมีมากกว่าหรือว่าน้อยกว่า ก็ ก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง พี วี พี ดูนะครับ อันดับผมตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ คือเห็นค่าพลัง พวกที่ขึ้นมาแบบนี้ คือคืออย่าไปประมาทเขานะครับ คือบางคนมันมันปั้นสองตัว แต่มันปั้นสุดคือทีมนี้ เกมนี้ถ้าปั้นสุดอ่ะมันมันจะเก่งกว่าห้าตัวด้วยซ้ำนะครับ ด้วยความที่ทีมเรายังไม่สุดนะครับ อาจจะพลาดแพ้ได้นะครับ ก็อันดับตอนนี้อยู่อันดับที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ขึ้นมาได้ก็ เราเราไม่ค่อยได้เข้าเล่น พี วี พี นะครับ เพราะเราเราจะปั้นทีมเราให้ให้แข่งกันนะครับ ไม่งั้นจะยืนอยู่ไม่ไหวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองกับคนนี้ก็ได้ครับ ค่าพลังต่าง ค่าพลัง อาจจะน้อยกว่าเราแต่คะแนนเขาเยอะกว่าเรานะครับ แสดงว่าทีมก็ แรงนี้ก็ตึงๆแล้วล่ะครับ เริ่มตึงแล้วนะครับ เพราะเรายังปั้นไม่สุดนะครับ ก็นี่นะครับ รูปทับป้องกันที่ผมตั้งไว้ ก็ ก็จะใช้ชุดนี้ไปก่อนนะครับ ใช้ธาตุผสมนะครับ ก็จะเป็นผสมสายฟ้ากับดินนะที่ผมใช้นะครับ ค่ายทีมก็จะเป็นค่ายตัดธรณีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองกับคนนี้ครับ มาดูตัวละครเขา ของเขามีโอ้โห ของเขาไม่ธรรมดานะครับ ทีมนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็จะมี Killer B นะครับ ยู อาร์ นะครับ C นะครับ ซาสึเกะนะครับ แล้วก็ ยู อาร์ โคนัน แล้วก็ ยู อาร์ นารูโตะโหมดเซียนนะครับ คือเขาจะจะไอถ้าพูดถึง Server เก้าสิบแปด ก็ผ่านมาประมาณ สอง อาทิตย์เนาะ ก็ก็น่าจะเก็บได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เผลอๆอาจจะพลาดแพ้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเลยดีกว่าครับ
新空村螺旋手裏剣。新空村螺旋手裏剣。新空村螺旋手裏剣。
燃えろ。燃えろ。ラリアット。
神手裏剣。
ラリアット。ライトン来光弾。
อ่าเห็นไหมครับไม่ธรรมดานะครับ เราอาจจะพลาดแพ้ได้เลยนะครับแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาลองกับคะแนนที่ยังไม่สูงมากนะครับ คือบอกแล้วนะครับโอ้ถ้ามันเนี่ยแหละครับ ถ้าติดใบทีนึงก็ยุ่งนะครับ โดยการอัพตัวเขาด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองกับทีมนี้นะครับ ทีมนี้จะเป็นมีซากุระนะครับ มีร่างสถิตสองหาง แล้วก็นารุโตะ ยู อาร์ หมุดเซียน แล้วก็ซาสึเกะอัคราสาบ แล้วก็โคนันนะครับ โคนันเป็นตัวที่ดีนะครับ แต่ผมมองว่ายังเดี๋ยวยังหาตัว combo ให้ด้วยอยู่นะครับ คือยังยังคิดอยู่ว่าจะเอา combo combo กับตัวไหนนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองกับทีมนี้กันครับ
真空遁螺旋手裏剣。
この拳であんたをぶっ飛ばす。
神手裏剣。
燃えろ。ラリアット。
อือหือ
捕らえた。
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี คือต้องเรียนหน่อยนะครับว่าสองทีมที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ สองทีมที่เราเจอเมื่อกี้อะเลเวลสูงกว่าเรานะครับ เลเวลสูงกว่าดูยังไงคือเขามีสัตว์อัญเชิญนะ พวกที่มีสัตว์อัญเชิญขึ้นไปคือ เลเวลแปดสิบขึ้นไปนะครับ ที่จะใช้สัตว์อัญเชิญได้นะครับ ก็พอพอฟัดพอเหวี่ยงนะ แต่ก็ ทีมยังไม่สุดนะ อาจจะสู้ได้ไม่หมดนะครับ สู้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ต้องปั้นให้สุดนะ แต่เริ่มต้นผมมองว่าประมาณนี้น่าจะยืนอยู่ใน top ร้อยของเซิร์ฟได้นะครับ ครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปครับ ขอฝากเกม Konoha Legend ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ